ค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องคะ มื้อนี้สิมาใส่บ่วง สิพาไปหาแหย่เด้อค่ะ บ่รู้ว่าสิได้บ่ค่ะ เนี่ยค่ะ บ่วง บ่วงไปใส่แหย่ พ้อฮูแหย่นะพี่น้องเนาะ ใส่แหย่อยู่นาค่ะ นี่นะคะ วิวทุ่งไฮ่ทุ่งนา ฝนตกใส่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ แดดช่วงบ่ายค่ะ พาพี่น้องมาลงทุ่ง ก็เป็นป่าเนี่ยค่ะ ทางนี้ก็เป็นป่า ใส่บ่วงนะพี่น้องเนาะ ใส่บ่วงกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ ได้แหย่เนาะค่ะเนาะ ใส่บ่วงไว้ก่อน มาหาฮูไปก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ พาหาฮูอีกเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นนั่นเขตแดนนานะจ๊ะ พี่น้อง พ้อฮูอีกแล้วค่ะ ใส่บ่วง ถ่าจักหน่อยกันเด้อค่ะ มื้อนี้ก็แดดเนาะค่ะเนาะ ถ่าจักหน่อยกัน นี่ค่ะ นี่ก็มาหาฮูแง้ ไปเบิ่งอีกก่อนนะคะ ว่ามันมีอีกบ่ เฮาใส่บ่วงถิ่มไว้เนาะจ้ะเนาะ ไปหาฮูแง้ต่อ ถ้ากวนคือสิแล่นคุบบ่ทันจ้ะ พี่น้อง พ้อฮูหนึ่งอีกแล้วจ้ะ ฮูบักใหญ่เลยค่ะ นี่พี่น้อง ปักไม้ลงเลิกๆ เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็หาไม้มา หาไม้มาประมาณนิ้ว 2 นิ้ว เฮาก็มาเฮ็ดบ่วงใส่ค่ะ เฮ็ดบ่วงเป็น บ่ต้องเฮ็ดฮูกว้าง เฮ็ดประมาณจักส่ำฮูอันแง้เนาะจ้าเนาะ มันแล่นออกมา ไอ้บ่วงนี่มันก็สิย่นระยะสั้นลงเนาะจ้าเนาะ จ้ะ เดี๋ยวกลับไปเบิ่งอันฮูที่เฮาใส่ไว้เนาะจ้าเนาะ จะมีแดดมีครึ้มแน่ เข้าหน้าฝนแล้วค่ะ บ้านพี่น้องฝนตกบ่ บางมื้อสองมื้อแล้วค่ะนะคะ ฝนตกแฮง เอารอถ่าแง้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ถุงมือถ่าก่อนนะคะ แล้วไปถุงมืออีกข้างหนึ่งก่อน เขาแง้ เขาบ่วงถืกแง้นี่ อุ้ย บ่ผิด ขอโทษค่ะ ถ้าแง้เข้าบ่วงนี่ มันสิกัดย้านเนาะค่ะเนาะ เราต้องใส่ถุงมือไว้ ก็มีบดมีแดดแน่นะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องสิพาไปเบิ่งบ่วงว่าเฮาได้แง้บ่นะจ๊ะเนาะ เอาพี่น้อง พี่น้องได้แล้ว ตัวหมดเอฟเลยค่ะ พี่น้องคะ เดี๋ยวขอวางกล้องก่อนเด้อค่ะ เนี่ยพี่น้อง ได้แง้ค่ะ แง้เข้าบ่วงแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ มันสิกัด พี่น้อง ได้แง้แล้วค่ะ แง้ถืกบ่วง ตัวบักใหญ่เลยล่ะค่ะ กัดถุงมือบ่ออกเลยพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ แง้ตัวบักใหญ่เลยค่ะ เข้าบ่วงค่ะ เดี๋ยวเอาของมาใส่ก่อนนะคะ กัดถุงมือบ่ยอมปล่อยเลยค่ะ โอ้ย เดี๋ยวใส่ของก่อน ได้แง้แล้วค่ะพี่น้อง ถืกบ่วงแล้ว เอาถุงไว้ก่อน เพราะว่าของมันเป็นฮู เดี๋ยวแง้มันสิหลุดออกเนาะค่ะเนาะ นี่ ของมันเป็นฮู เราต้องเอาหาถุงเฮ็ดไว้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันที่เราใส่ไว้อีกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถือของไปนำก่อนค่ะ ก็ค่าได้อีกจักโตสองโต พี่น้อง บ่วงนี้บ่ได้ค่ะ บ่วงนี้บ่มีเลยค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบ่วงนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ บ่วงนี้ก็บ่มีค่ะ สงสัยสิได้ตัวเดียวค่ะ บ่มีเลยค่ะ พี่น้องคะ นี่แหละค่ะ ได้ตัวเดียว ตัวสิได้เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจี๊ยบสาวบ้านนาแหน่เด้อค่ะ ไปเอาล่ะพี่น้อง ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ หาแหย่ก็ได้ตัวเดียวค่ะพี่น้อง